ครับวันนี้เราก็จะมาเปิด Pokemon ภาษาไทยครับ sunmoon ชุด set B นะครับ ซึ่งเมื่อวานมีงานเปิดตัวไปเมื่อวันเสาร์ครับที่เดอะสตรีทนะครับ โดยผมกับเพื่อนอีกสองคนก็มีสิทธิ์ซื้อคนละยี่สิบซอง ก็ซื้อกันสามคนก็ได้หกสิบซอง ก็เลยรวมมาเป็นบล็อกหนึ่งกันพอดีครับ ก็จะมาดู rate กันนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ลองมาเปิดกันเลยนะครับ แกะมา ครับ แถวหนึ่งก็จะมียี่สิบซองนะครับ ตรงนี้ข้างกล่องก็จะมีเหมือน checklist นะครับว่าว่ามีการ์ดอะไรบ้างในชุดนี้ครับ เราเปิดเป็นทีละแถวเลยนะครับ อันนี้ออกจริงไม่ทราบวันไหนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือขายก่อน ในงาน แต่เหมือนว่ามีขายในเซเว่นกับตามร้านค้าทั่วไป อันนี้ผมเปิดที่ร้าน Magic Dojo นะครับ ถ้าใครสนใจเล่นอะไรก็มาที่ร้าน Magic Dojo นี้ได้นะครับ อยู่ตรงถนนจันทร์นะฮะ ก็ดูครับ ฮะซองนี้ไม่มีแหล่ <laughs> ก็เปิดไปเรื่อยๆครับ ยาวๆเลยครับ เขาก็จะลุ้นพวก จี เอ็กซ์ กับ Trainer Card ใช่ไหมที่เก่งๆซองนี้ก็ ไม่มีแรงแล้ว <laughs> มาดูครับว่าบล็อกหนึ่งจะได้ อ่าวันนี้มีฟอยล์ครับเหมือนจะเป็น จี เอ็กซ์ นะ ไปอะไรเอ่ยป่ะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ป่ะ ไปอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยออโต้บอลดีออโต้บอล
Hyper Ball เหรอ
เออไฮเปอร์บอล
โอ
ภาษาอังกฤษเรียกออโต้บอล
้ ใช่ครับ อ๋อ อ่า ใช่ อ่า ตัวที่เป็น rare ก็จะเป็นฟอยล์ฮะ อ๋อบางบางซองก็มี rare สองใบฮะ อย่างนี้ก็เป็น rare rarity rare ตรงเนี้ยครับเขียนมีเขียนอยู่ เห็นเขาว่าจะมีพวก secret อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม secret มีทั้ง foil full art foil จี เอ็กซ์ ธรรมดาอะไรอย่างนี้ อืม ดูครับแถวหนึ่งจะมีกี่ใบ ว่ามีน้องเปิดที่งานเปิดไปยี่สิบสองได้ จี เอ็กซ์ ไปห้าใบ <laughs> โกงมากเลยอะ อะอุซุกี้ ไอตัวนี้ตอนภาค จำได้ว่าภาคที่มันมีโฮโอไอ้นี่ขวางทาง อืม อืม อืมแล้วก็เปิดกันเร็วๆเลยนะครับ อ่ากังก้า เป็นตัวผีที่น่ารักมากตัวนี้
สกิลน่ารำคาญ
ชอบมากนะสมัยก่อนนะ ต้องแลกกับเพื่อนนะ ถึงจะกลายร่างได้ นะฮะอ่าอ่าคาบิกอน จี เอ็กซ์ อะ จี เอ็กซ์ ตัวแรกของบล็อกนี้เป็นคาบิกอนนะฮะ น่ารักดีคาบิกอน ต้องเป่าขลุ่ยนะ มันขี้เซากว่าจะตื่นได้ ตอนเราเล่น Pokemon โกนี่แบบว่า ใครๆก็อยากจับมันกับลาพาสมาก ตามหากันทั่วหน้า
ตอนนี้ตัวบอลเขาใช้กันอยู่
ฟักไข่สิบโลกันรัวๆอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าใกล้หมดแถวแล้วครับ
อ๋อตัวนี้ดี
อืม
Enhance Hammer
เหรอ
ใช่
ดีเหรออืม
เอาไว้ เอาไว้เอาจี้ Special ออก
โอ้นี่ครับ เรามีกูรูเล่นมานานแหละอ่าตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่กัด
เมตากอ
ไม่ตะกอส
เมตากอส
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเหรอ เฮ้ย ช่วยอธิบายด้วยดิ เฮ้ยคนเล่นเป็นล่ะ โอเค โอ้เมตากอส
ช่วงนี้ราคา Pokemon ก็แรงอยู่นะ
นะนะครับ
เออเห็นราคา
แล้วอย่างไอเมตากอสนี่ มันเหมือนเป็น Pokemon ในตำนานป่ะ
เหมือนพวกไอ้ดราก้อนไนท์ไทรานิสต้า
อ๋อ
ของของภาครูบี้สัป
อ๋อ
สัตว์สัตว์ไคริว
เออไคริวนี่เป็นตัวโปรดที่สุดละ
ดราก้อนไนท์ เออ
ชอบที่สุดแล้วไคริว
แต่ใครลืมไม่ออกบล็อกนี้นะครับ
<laughs> ต้องไปเปิด First Edition ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่า First Edition นี่แบบ ก็แบบว่าแบบขายสู้ ไอ ไอนี่ไม่ได้นะชุด B ไม่ได้นะ
ชุด A
ชุด A ชุด A ขายขายสู้ชุด B ไม่ได้เออชุด B เขาบอกชุด
ชุดบีหมดก่อนเร็วมาก
B เขาบอกแป๊บเดียวหมดแล้วสงสัยคนคงอยากได้ไอตัวอะไรนะไอตัวนั้นอะ
คาปู
คาปูอะไรนะ
เลเล่
คาปูเลเล่
คาปูเล เออคาปูเลเล่
คาปูเทปูเทเทฟู
เออ
เป็น จี เอ็กซ์ ที่เก่งที่สุดไม่ว่ากี่ชุดออกมาก็ตาม
เออ ใช่ แต่เห็นเขาบอกว่าพวก trainer card ที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแพงมากเลยนะ ใช่ไหม
เป็นหน้าการที่เป็นฟูอาร์ต
เออก็
แน่นอนว่ามันใส่ทุกเด็ก
เฮ้ยฟอยล์สวยจัง อ๋อ ไม่ใช่
เก็บทาปูกับเทรนเนอร์ก่อน
<laughs> อือหือ จะแพงไหมอ่ะ เป็นภาษาไทยอ่ะ
แพงแหละ
ยังไงก็แพงเนอะเพราะว่า rate มันออกเดียวกับญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ปกติเคยเปิดแต่ภาษาอังกฤษไงสิบห้าใบ ไม่รู้เหมือนกัน ไฮดิกี้
ซับมารีนบลู
เฮ้ย
อ่ะพี่โอ ปึกสามหัว ตัวเก็บเวลชั้นดีสมัยก่อน
อันนี้แถวสองนะ
อืม
อ่ะฮะ ปกติ อยากรู้เหมือนกันนะว่า จี เอ็กซ์ Box หนึ่งนี่จะมีประมาณเท่าไหร่นะ
อืม
ถ้าเป็นของอเมริกาหรือ
แล้วครับ
ของอเมริกาสาม
ญี่ปุ่น
สามสี่ใบ
สามถึงสี่ใบ
อืม
ฟูอาร์สักสองใบอะไร
อืม
ไม่รู้ rate อย่างนี้ยังไง
อืม อันนี้ก็ต้องลองแกะดูฮะ
ดูดูอยู่นี่ก็โหดใช้ได้อยู่
อือฮึ
ใบนี้ ตัดมือตัดจี้เขา
นี่โพลีกอนเหรอเนี่ย
ช่วงต้นเกมน่าจะใช้ได้
เอออันนี้ดี
อืม
Trainer Supporter
นี่เหรอดี
ตอนนี้ดีตัดมือเขา
พอใช้อืม
อ๋อเก่งเหรอแค่นี้อืมต้องใช้สินะ
เออต้องอยู่ใน deck ที่ เออใช้มันเดี๋ยวกัน
อือฮึ
แต่ไอ้พวกบอล Hyper Ball พวกนี้ใส่ทุก deck
ใช้ใช้ทุกเด็กอย่างละสี่ด้วย
อ๋ อ
ใช่
อืม ไฮโบมันต้องใช้เหรอ
Catcher ใช่ใช่ต้องใช้ได้สี่ใบ
ไฮเปอร์บอลใช้ทุกเด็กสี่ใบครับ
อ๋อก็ต้อง อ่า อ่า จี เอ็กซ์ ไป
ดาร์กไลท์ป่ะครับ ไม่ใช่เนคอสมา
ในคอสมา
เออพลาสมา
คืออะไรอ่ะ <laughs> เก่งไหมตอนนี้ใช้ได้ไหม
ใช่
ไม่เฉยเฉยๆโอเคแหละ
เฉยๆนะแต่เป็น
อืม
จี เอ็กซ์ ก็มันก็เท่แล้วเนอะ
ดีแล้วใช่
อืม
เออ <laughs> เนี่ย
คาปู
บูเทเลฟู
แต่ไม่ใช่จี
ไม่ใช่ จี เอ็กซ์ อ่ะ
ใบนี้ใบนี้ดี
นี่เหรอ
เออ Catcher เอาไว้ดึงเขามาฆ่า
อือฮะ เนี่ยอ่ะ ไม่มีก็ถ้าไม่มี จี เอ็กซ์ เราก็ข้ามไปเลยนะ อืมฮะตัวอะไรเนี่ยไอ้
อุ้ย
อุ้ยหู
แพงเหรอ
แพงแพงแพงค่าสวยงามมากตัวนี้
เออใช่แพงค่าสวยงาม
นิมเฟีย
ใช่
แถมเป็น hyper rare ด้วย
เป็น hyper rare
เหรอ hyper rare ดีเหรอ
มันจะสูงกว่า
มันมี
มันจะมีมันจะมีเป็น
full art
อาร์ อาร์
เอ่อ จี เอ็กซ์ ปกติมีเป็น Full Art แล้วก็มี Hyper Rare Hyper Rare จะสูงสุด
ใช่
อ๋อ hyper rare ราคามากกว่าปกติกี่มากกว่า จี เอ็กซ์ ปกติกี่เท่าอ่ะ
น่าจะสองสามเท่าอะ
อ๋อแล้ว
หมายถึงราคามากกว่า
แล้วก็คือ hyper rare ก็คือ จี เอ็กซ์ แล้วก็เป็น
Full Art เต็ม
Full Art แล้วก็เป็นอันนี้
ใช่ โหเราได้ตัวที่ตัวที่น่าจะขายได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งก็ตาม
อ๋อ เออ ไอตัวนี้คุณ เออแต่มันน่ารักจริงนิมเฟียเนี่ยเปิดได้ภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันตอนเล่นภาษาอังกฤษตัวนี้
รอดรอด
นอกเลยเหรอใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้รอด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงไม่มี
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
แบ็กกี้ตัวใช้ตัวใช้
ยแบ็กกี้แบ็กกี้ แบ็กกี้แบ็กกี้เออ
เก่งเก่ง ไม่ถึง จี เอ็กซ์ ออกมาเยอะแล้ว
ในในในแก๊งนี้ไอตัว เอสพี
ไอ้นี่น่าจะเก่งกว่าไอ้ตัวสีเออตัวพลังจิตอะ
เอสพีออนเก่งสุดใช่ตัวพลังจิตเก่งสุด
มันตีแล้วมันติด confuse ด้วยอะยังเก่ง
อืม
มันเคยอยู่ใน meta อยู่ของญี่ปุ่น
อืม
กับอเมริกา
อืม อ่ะเหลือแถวเดียวแล้วครับเปิดไปสี่สิบซองแล้วสินะ
โอ้ได้นั้นก็ได้ดิคุ้มแล้ว
อ๋อ
คุ้มแล้วเหรอ
นี่แต่ จีเอ็กซ์ ออกมาตั้งสี่แล้วนะ
อ่า
แล้วแถวนี้จะเหลืออะไรไหมเนี่ย
เออนั่นดิ
ถ้าเหลือก็ดีนะ
โอ้ย
มาแต่ว่า rate ออก
นี่อ้าวลิเดียว่ะ
นี่ไง
โอ้ยโอ้
อันนี้โอ
อัน้นี้วือหวาวือหวา
อันนี้เหมือนจำได้ว่าแพง
โอ้โห นี่มันอวย
ยอดสุดยอด
ครับน่าจะเกือบเกือบพันเนอะ
บล็อก บล็อกนี้อวยแบบอวยอวยความความสวยงาม
บล็อกนี้อวยแบบสุด
น่าจะเกือบเกือบพันเนอะอันนี้ไปนี้
ๆบล็อกนี้เป็นบล็อกประกวดนะ ส่งเข้าประกวดนะบล็อกนี้
เออครับ
โอ้ยใบนี้ที่ใบนี้ถ้าเป็นตอนอยู่ญี่ปุ่นซื้อมาหลายหมื่นเยน
หลายหมื่นเยนเลยเหรอ
ใช่ราคา
ใช่
โอ้แต่อยู่ไทยก็คงไม่แพงมากมั้งพันหนึ่งได้ไหม
อื
เกินอยู่แล้ว
มเกินน่าจะ
จริงเหรอ
น่าจะเกินอยู่แล้ว
เกิน
อื มแต่เห็นมันเป็น แบบเป็น trainer card นี่แบบว่าแบบ full art อย่างนี้ก็มีหลายใบเหมือนกันนะ อ่า จี เอ็กซ์อีกแล้ว
ใช่จี เอ็กซ์ จี จี ลอน
เฮ้ยใบนี้เก่งใบนี้
ใช่มันกระตุก
ดรอ
เหรอ
จี้เขาตลอดเลย
ก้าเก่งมากติดติด meta แบบ นั่นมากใน
เหรอ
จี เอ็กซ์ แถวนี้นี่เก่งสุดละ
เขาว่านั่นน่ารำคาญมากๆจีจีลอนเนี่ย
อืม เหรอ อืมนำค่ะ
ไม่ได้เขาว่าหรอกผมว่าเนี่ยแหละ
<laughs> มาละ ไปดูคนน่าจะเล่นเยอะเหมือนกันเนอะเพราะว่าเมื่อวานไปงานนี่คือแบบคนโคตรเยอะเลยอะ
ตั้งแต่ จี เอ็กซ์ห้าใบ ใช่ คนเยอะมากครับ
อืม
น่าจะฮิตในไทย
อืมใช่คนชอบเล่น Pokemon เยอะอยู่แล้วฮะ ยัง เห็นเป็นภาษาไทยก็อยากมาลองเล่นดู
แต่ถ้าพูดถึงคุณภาพการ์ดฟอยล์ก็สวยสู้ญี่ปุ่นเลยนะ
คนที่ภาษา คุณภาพมันก็ใช่เท่าญี่ปุ่นเลยนะแต่หลังการ์ดมันไม่เหมือนอังกฤษใช่ไหมหรือเหมือนเออเหมือนหลังการ์ดเหมือนอังกฤษนี่หว่า
เหมือนกันหลังการ์ดเหมือนกัน
เออเออหลังการ์ดเหมือนอังกฤษนี่หว่า อ่าอ่าได้จีห้าใบละ
ลุงหนึ่ง
อ้าวนี่คาปูเทเลฟูอ่ะ
โย สุดยอดครับบล็อกนี้
โอ้โคตรรอด
บล็อกนี้สุดยอดเลยครับ
อ๋อ โอ้ อะไรวะเนี่ย
บล็อกนี้โคตรสุดยอดเลยครับ
จริงเหรอเออแต่เห็นก็ไม่คนไม่ได้เปิดได้ขนาดนี้กันนะเมื่อวานนี้ เออ นี่อะไรวะเนี่ย
หูหาย
โอ้โหรอดมากอ่ะ
รอดรอด
รอดมากอ่ะ
เออ เออทำเลที่ตั้งดีไงที่นี่ไงฮวงจุ้ยดีร้านนี้เออมาเปิดเล่น
ใช่ มา มาเปิดมาเปิดที่ร้านนี้
ถ้าเปิดถ้าเปิดโต๊ะถ้าเปิดโต๊ะนานนี่แก่เหมือนกัน
เยอะ อ่าโอเค
ก็จำโต๊ะนี้ไว้แล้วเอาแปะหมากฝรั่งไว้เวลาจะเปิดบล็อกต้องมาเปิดโต๊ะนี้
อ๋อ โอ้โห อ่ะซองสุดท้ายแล้วผมไม่มีแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละ อ่าหมดแล้วครับอ่ะก็มาสรุปกัน
โอเค
วันนี้จะได้ก็ได้การที่แบบว่าหายากๆสักเจ็ดใบเนอะ
ปัดปัดตรงนี้ทิ้งแบบ
บัตรแรง
โอ้แปดใบเลยนี่ นี่ครับการที่หายากๆดูกัน
โอ้โห รอดมาก
เอาดูนี่ครับนี่ครับ
จะดีจะดีกว่านี้ได้ก็ไอ้นี่กลายเป็นแบบอยู่ตรงเนี้ย
ก็ <laughs> นี่ก็โอเคแล้วมั้งโอเคครับนี่ก็ก็
โอ้แต่นี่ถือว่าดีมากแล้ว
ใครสะดวกก็มาเล่นกันได้นะครับเพราะผมก็หัดเล่นเหมือนกัน <laughs> กับเพื่อนๆหลายคนมีคนสอนแหละ โอเคครับงั้นก็จบการรีวิวการเปิดบล็อกชุด B ของ Pokemon ภาษาไทยเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับ